พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป2 การงานอาชีพ
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในงานประดิษฐ์ มาดูกาวกันนะครับ กาวเป็นวัสดุที่ใช้ติดกระดาษ ไม้อัด ผ้า พลาสติก กระเบื้อง เพื่อประกอบหรือตกแต่งชิ้นงาน กาวมีหลายชนิดจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับชนิดของวัสดุ ดังตัวอย่าง ชนิดของกาว กาวน้ำ ชนิดของวัสดุ กระดาษ ชนิดของกาว กาวลาเท็กซ์ ชนิดของวัสดุ กระดาษ ไม้ ผ้า ชนิดของกาว กาวร้อน ชนิดของวัสดุ พลาสติก กระเบื้อง ชนิดของกาว กาวยาง ชนิดของวัสดุ หนังสัตว์ หนังเทียม ข้อควรระวังในการใช้กาว การใช้กาวเพื่อความปลอดภัย ควรปฏิบัติดังนี้ 1. ไม่ควรสูดดมกาวทุกชนิด เพราะอาจมีสารระเหยที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ 2. ระมัดระวังไม่ให้กาวร้อนติดผิวหนัง เพราะจะล้างออกได้ยากและเป็นอันตราย 3. หลังจากใช้งานควรปิดฝากาวให้สนิทนะครับ